วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับ เข้าในส่วนของบัญชีธนาคารแบบโดยตรงนะครับ ไม่ผ่าน PayPal ไม่ผ่าน True Money Wallet นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่อยากจะมีเงินเข้าในส่วนของธนาคารฟรีนะครับ แบบไม่ต้องลงทุนนะ สามารถทำได้จริงนะครับผมเพียงแค่เรามีมือถือหนึ่งเครื่องเนี่ยเราก็สามารถทำเงินฟรีได้แล้วนะครับสำหรับวิธีการขั้นตอนเนี่ยทำอย่างไรเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในส่วนของคลิปวิดีโอนี้กันนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินนะครับในส่วนของแอป lansuma นะครับตอนนี้นะครับผมทาง lansuma เนี่ยเขาเปิดรับสมาชิกใหม่แล้วนะครับผมแต่รับไม่ได้ทุกจังหวัดนะเขาเปิดรับแค่เก้าจังหวัดนะครับผมตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับในส่วนของการสมัครของแอป lansuma นะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครหรือใครที่สอบถามเข้ามาว่าทางแอปเนี่ยเปิดรับหรือเปล่านะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมจะพามาดูว่าต้องทำอย่างไรนะครับในส่วนของขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคนที่จะสมัครนะครับอย่าเพิ่งดาวน์โหลดแอปนะคุณจะต้องทำการแอดไลน์นะครับไปหาแอดมินก่อนส่วน ไอ ดี ไลน์นะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอแล้วก็ดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะครับว่า เราจะต้องแอดไลน์ไหนไปนะครับเมื่อเราทำการแอดไลน์ไปแล้วนะครับผมให้เราติดต่อนะครับขอสมัครหรือถ้าใครถอนเงินแล้วนะครับเงินยังไม่เข้านะครับก็ให้เราติดต่อไปที่ ไลน์ แอดมินตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับโอเคนะครับผมในส่วนของ ไลน์ นะครับก็ชื่อตามนี้นะครับผม lansuma นะครับเป็น ไลน์ ของแอดมินนะครับให้เราทำการนะครับแอดเพื่อนนะครับผมแล้วก็สมัครให้เรียบร้อยนะครับ ติดต่อขอสมัครนะครับผมทางแอป lansuma นะครับผมก็ได้ทำการเปิดรับเฉพาะเก้าจังหวัดดังนี้นะครับหนึ่งนะครับกรุงเทพสองสมุทรปราการสามนนทบุรีสี่ปทุมธานีห้าเชียงใหม่หกขอนแก่นเจ็ดชลบุรีแปดสงขลาและเก้าสุราษฎร์ธานีนะครับผมนี่ทั้งหมดเก้าจังหวัดที่ทางแอปเนี่ยเปิดรับสมัครนะครับใครที่มีอายุนะครับตั้งแต่ยี่สิบปีขึ้นไปนะครับสามารถสมัครได้เลยนะก็แอดไลน์ไปตามนี้นะครับผม lansuma นะครับผมสำหรับตัวอย่างการเข้าใช้งานนะครับผมเขาจะส่งมาให้เราเองนะครับสำหรับใครที่กรอกแบบฟอร์มสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูมันเป็นแบบไหนนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับทาง lansuma เนี่ยเขาก็ได้ส่งข้อมูลมาให้นะครับเพราะว่าเขาได้โทรมาหาผมนะครับโทรมาเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำแบบสอบถามนะเขาก็เลยโทรมาแจ้งนะครับว่ามีแบบสอบถามชุดที่หนึ่งนะครับเข้ามาแล้วนะครับให้เราเข้าไปทำนะครับถ้าติดขัดตรงไหนก็สามารถติดต่อแอดมินได้นะครับผมผมก็เลยสอบถามว่าทาง lansuma เนี่ยเปิดรับสมาชิกหรือเปล่าเขาก็บอกว่าเขาเปิดรับอยู่นะครับนะตอนนี้เก้าจังหวัดนะเขาก็เลยส่งข้อมูลมาให้ทางไลน์นะครับผมอ่ะตรงนี้เป็นรูปภาพนะครับผมหาเงินด้วยมือถืออย่างง่ายมีอยู่จริงนะครับผลตอบแทนทุกเดือนขั้นต่ำละ ขั้นต่ำคือหนึ่งร้อยบาทนะครับสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับง่ายๆนะครับเพียงแค่ตอบแบบสอบถามผ่านแอปนะครับบนสมาร์ทโฟนในระบบของ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ iOS เนี่ยไม่มีให้ใช้งานนะครับผมโอเคนะครับก็มาดูที่ข้อดีนะครับผมมีบริษัทจริงนะครับพิสูจน์ได้นะครับผมมีแอดมินคอยดูแลช่วยเหลือจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับค่าสมัครศูนย์บาทนะครับผมไม่หลอกสมัครนะครับผมมีรีวิวผู้ใช้จริงนะครับแอปใน Google Play มีนะครับผมสำหรับรหัสแนะนำของผมเนี่ยก็ฝากด้วยนะครับนี่เลยนะตอนที่สมัครอย่าลืมกรอกกันด้วยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรหัสไว้ทางด้านซ้ายมือด้วยนะครับผมโอเคนะครับเขาก็ส่งข้อความนี้มาให้นะครับคุณสามารถกรอกข้อมูลเพื่ออของเพื่อนหรือให้เพื่อนกรอกในแบบฟอร์มนี้ได้เลยนะครับก็จะมีลิงก์ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ไปกรอกแบบฟอร์มเพื่อที่จะสมัครคลิปวิธีการสมัครผมก็มีสอนนะครับผม หรือถ้าใครไม่อยากแอดไลน์ผ่าน ไอ ดี นะครับก็กดลิงก์นี่ครับกดลิงก์ไลน์ได้เลยนะแอดเพื่อนได้นะครับผมจะแนบข้อความนี้ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับผมโอเคนะครับเขาก็เลยสอบถามผมว่าผมเนี่ยโพสต์คลิปลงผ่านช่องทางไหนนะครับผมก็ได้แจ้งไปผ่านช่องทาง YouTube นะครับก็ส่งคลิปให้เขาดูนะครับผมก็ตรงนี้ผมก็ได้สอบถามไปยังแอดมินแล้วนะครับว่าทางแอดมินเนี่ยเขารับนะครับสมาชิกใหม่อยู่นะครับผมเก้าจังหวัดตามที่ผมได้แจ้งไว้นะครับลองเข้าไปสมัครดูนะครับสำหรับนะครับผมแบบสอบถามนะครับเขาก็จะแจ้งเช่นเดียวกันนะครับผมอย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้นะครับ แบบสอบถามกลุ่มที่สองนะครับซึ่งกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยผมยังไม่ได้ทำเลยนะมีแบบสอบถามย่อยคือสี่แบบสอบถามนะครับในกลุ่มที่หนึ่งอันนี้กลุ่มที่สองมาแล้วนะครับมีสามแบบสอบถามนะครับผมก็คือยังไม่ได้ทำเลยนะครับผมก็ใครที่สมัครแล้วก็เข้าไปทำด้วยนะเพื่อเพิ่มโอกาสในส่วนของการสะสมดาวเพื่อที่จะใช้ในการแลกเป็นเงินนั่นเองนะครับ มาดูที่ข้อความตรงนี้นะครับผม หาเงินด้วยมือถืออย่างง่ายมีอยู่จริงนะครับผมก็ตามนี้นะครับที่เขาส่งมาให้นะก็ lansuma นะครับจ่ายเงินจริงแน่นอนนะโอเคนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นการเปิดรับทั้งหมดเก้าจังหวัดอีกอย่างหนึ่งที่ผมสอบถามแอดมินไปก็คือการทำแบบสอบถามให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันเนี่ยสามารถทำแล้วก็เผยแพร่คลิปวิดีโอได้ไหมแอดมินบอกว่าไม่สามารถเผยแพร่ข้อมูลในแบบสอบถามได้ซึ่งผมก็ไม่สามารถทำให้ดูได้เนาะเพื่อนๆต้องลองเข้าไปตอบแล้วก็เข้าไปทำกันเองนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูในแอปกันก่อนนะครับผมโอเคนะครับก็อยู่ในส่วนของแอป lansuma นะครับเมื่อเรากรอกแบบฟอร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทางแอดมินจะตรวจสอบข้อมูลของเรานะครับจากนั้นเขาก็จะส่งในส่วนของรหัสนะครับเพื่อที่จะใช้ในการล็อกอินแอปให้เรานะครับผมเราไม่สามารถรับรหัสเองได้นะครับต้องรอแอดมินส่งรหัสให้เรานะโอเคนะครับโอเคเมื่อเราเข้ามาสู่ในหน้าแอปแล้วนะครับวิธีการทำเงินจากแอปนี้นะครับมีทั้งหมดสามวิธีหนึ่งก็คือการตอบแบบสอบถามหลักๆสองก็คือการทำไดอารี่ สามก็คือการเชิญเพื่อนนะครับผม เรามาดูขั้นตอนที่หนึ่งสำหรับการทำเงินจากเว็บไซต์หรือว่าแอปนี้นะครับผม lansuma นะก็ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อนนะครับ ให้เราทำการกดตรงนี้เลยนะครับเนี่ยที่เป็นลูกศรอัปโหลดนะครับผมเป็นการดาวน์โหลดแบบสอบถามนะทุกคนเราจะต้องโหลดแบบสอบถามนะครับ แบบสอบถามเนี่ยมันจะไม่ขึ้นให้เราโดยอัตโนมัติ เราจะต้องกดดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ มันจะมันจะขึ้นดาวน์โหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีแบบสอบถามขึ้นมาให้เราตอบ ถ้าวันไหนแอดมินแจ้งว่ามีแบบสอบถามให้เราเข้ามากดโหลดได้เลยนะครับ ทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับ มันจะขึ้นแบบสอบถามให้ ถ้าเราทำครบแล้วมันก็จะไม่มีแบบสอบถามให้เราทำต่อนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการอัปโหลดนะครับ ถ้ามันอัปโหลดแล้วมีแบบสอบถามขึ้นนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราเข้าไปทำตรงนี้ นะครับผมตรงกรอบสีเขียวตรงนี้นะครับ กดเข้าไปทำได้เลยนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำนะ เดี๋ยวผมจะมาทำทีหลังแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ อีกหนึ่งช่องทางก็คือการทำไดอารี่นะครับ ตรงนี้ อ่ากดไปที่ไดอารี่นะครับ ไดอารี่เนี่ยก็จะเป็นการ เพิ่มในส่วนของกิจกรรมข้อมูลส่วนตัวว่าในแต่ละวันนะครับ เริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าเนี่ยคุณทำอะไรบ้างนะครับหกโมงเช้านะครับ จนถึงเวลาตีสองของวันนะครับ คุณทำอะไรบ้างนะครับ ก็ให้เราเพิ่มในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ลงไปได้เลยนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยได้รับดาวเพิ่มนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะครับ สามารถไปแนะนำเพื่อนได้นะครับผม มันจะมีรหัสโค้ดให้นะครับ ตรงในส่วนของอ่าเป็นในส่วนของ ไอ ดี ในการล็อกอินนะ มันจะมีรหัสให้นะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่ารหัสของตัวเองคืออะไรนะครับ ก็สอบถามที่แอดมินได้ แอดมินเนี่ยก็จะส่งรหัสให้เรานะครับ ว่ารหัสแนะนำเพื่อนของเราเนี่ยตรงไหนอย่างไรนะครับผม ต่อมานะครับก็สำหรับคนที่สอบถามเข้ามานะครับ ว่าถอนเงินอย่างไรนะครับ ช่วยทำคลิปสอนถอนหน่อยนะครับโอเคนะครับผมในส่วนของการถอนเงินนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่ารูปที่ผมเซฟไว้เนี่ยผมคิดว่าผมเซฟรูปไว้ให้ดูอยู่นะครับ ว่ามันต้องแลกยังไงนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ผมจะมาทำคลิปการถอนเงินให้ดูว่าวิธีการถอนเนี่ยต้องถอนแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับวิธีการใช้งานเนี่ยมันก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ เรามาดูที่ประกาศนะครับ ผมเขาก็จะมีบอกนะครับ ว่าวิธีการสะสมดาวเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ผมเราก็เข้ามาอ่านดูตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าการสะสมดาวนะครับ เพื่อที่จะเป็นการเอาไว้แลกเปลี่ยนเป็นเงินนะ ดาวเนี่ยเอาไว้ใช้ในการแลกเงินนะครับ ถ้าเราสะสมดาวติดอันดับ หนึ่งถึงห้า เนี่ย รางวัลที่หนึ่งนะครับ ห้าพัน นะครับ รางวัลที่สองเนี่ย สองพันห้าร้อย รางวัลที่สามเนี่ย เท่าไหร่นะ ผมก็จำไม่ได้นะครับผม ประมาณนั้นนะครับผมถ้าเราสะสมถึงนะ ตัวนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะครับผม อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย อ่าผมอยู่ในส่วนของอันดับสองจากการชวนเพื่อนนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนเฉพาะคนที่ได้รับอนุมัตินะครับ และมีดาวสะสมอยู่ที่ สองร้อย หกสิบแปด ดวงนะครับ คุณสะสมได้ถึงวันที่ สิบห้า เดือนตุลาคมนะครับ สะสมสะสมดาวให้มากที่สุดเพื่อไม่พลาดรางวัลใหญ่นะครับ ผมนี่ก็เป็นการสะสมดาวนั่นเองนะครับ ก็การสะสมดาวเนี่ยมีทั้งหมด สาม วิธีนะครับ ก็คือการตอบแบบสอบถามโดยตรงนะครับ แล้วก็การทำไดอารี่ แล้วก็การเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองโดยที่เราไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ได้ นะครับผมถ้าคุณขยันเข้ามาตอบแบบสอบถามทุกวันนะครับมันก็จะมีแบบชุดใหญ่แล้วก็แบบเป็นชุดเล็กนะครับตอบเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครดูแล้วยังงงเนี่ยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่แฟนเพจนะครับผมหรือจะสอบถามที่แอดมินโดยตรงก็ได้นะครับผมมีไลน์ให้อยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องสำรองไว้ด้วยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมกิจกรรมนะครับผมก็จะแจกผ่านช่องสำรองนั่นเองนะครับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ